สวัสดีค่ะคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวศิริโชค เตียตระกูล ครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ได้ริเริ่ม ประเด็นท้าทายในหัวข้อ พัฒนาทักษะการแก้ปัญหาด้วยตนเอง เรื่องแผนภาพต้นใบ โดยชุดฝึกปฏิบัติ 8 ขั้นตอนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพื่อแก้ไขปัญหาให้เกิดการเรียนรู้ในการ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือ x bar ค่าฐานนิยม หรือค่ามัธยฐาน ด้วยการฝึกปฏิบัติ 8 ขั้นตอนเรื่องแผนภาพต้นใบ ดังนี้ 1. การตั้งโจทย์ปัญหา 2. การเขียนแผนภาพต้นใบ 3. การนับใบแต่ละชั้น จำนวนที่ได้ เท่ากับจำนวนสมาชิกของข้อมูล 4. รวมค่าของข้อมูลใบ 5. รวมค่าข้อมูลต้น 6. ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซึ่งได้จาก ค่า รวมใบ ในขั้นตอนที่ 4 และค่าบวกกับค่ารวมต้นในขั้นตอนที่ 5 หารด้วยผลรวมของสมาชิกทั้งหมดในขั้นตอนที่ 3 7. ค่าฐานนิยมสังเกตได้จาก ใบ ที่มีค่าซ้ำกันมากที่สุดในชั้นนั้น 8. ค่ามัธยฐาน คือค่าที่อยู่ตรงกลาง ค่าที่อยู่ตรงกลางหาได้โดยจำนวนสมาชิกทั้งหมด บวกด้วย 1 หารด้วย 2 ตัวที่อยู่ตรงกลางค่าที่อยู่ตรงกลางนั้นคือ ค่ามัธยฐาน จากการฝึกปฏิบัติของนักเรียน ในแต่ละ กลุ่ม นักเรียน จะมีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือ x bar มัธยฐาน และฐานนิยมจะโดยการ ฝึกปฏิบัติ จากแผนภาพต้นใบ ดีขึ้น เนื่องจาก งาน ที่นักเรียนได้ทำขึ้นคือสมุดเล่มเล็กเป็นนวัตกรรมนะคะได้ทำขึ้น จะ และส่ง ครบ 100% ผ่านนะคะ ข้อเสนอแนะจากการ ใช้ ประเด็นท้าทายนี้คือ นักเรียนจะต้องมีประสบการณ์ มากขึ้น โดยการไปฝึกจากข้อสอบโอเนต ข้อสอบสอบเข้าในมหาลัยต่างๆ เพื่อให้นักเรียน มีความรู้ ชำนาญ ขึ้น และพัฒนาตนเองให้มากขึ้น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ